พูดถึงคนนี้นะขอข้ามไปอันนี้หน่อยนะผมสะใจมากเลยนะคือตอนนี้ดร.มาริกาเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่คือไม่ได้เพราะเขาไม่เก่งหมายถึงว่าคือ
อืม ครับ อืม
ขึ้นชั้นไปแล้ว
คือเรานึกออกอยู่แล้ว
นึกออกอยู่แล้วเพราะเราอยู่กันทุกวันเนี่ย
ว่าเธอก็คือขีปนาวุธอ่า
เออนะ ผมฟังเนี่ยแฟนผมถามว่าพี่ดร.มาริกาเขาหายใจทางไหนวะ <laughs> นะคือช่อเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเปรียบมวยเนี่ยพูดภาษาบ้านๆไปเปรียบมวยกับมาริกาได้เลยนะ
ครับ
เออเพราะช่อเนี่ยช่อเอาเอาความแบบโรม
เขามีอคติของเขาคอยปิดกั้นการมองเห็น
อ่า คือแบบพวกทำเป็นพวกโรแมนติกอะว่าเออโลกต้องเสรีภาพนะเราต้องเจรจาโดนมาริกาสอนโลกของความเป็นจริงแล้วเต็มไปด้วยข้อมูล
อ่า อืม ครับ
อันนั้นไม่เท่าไหร่ นะ โดนเด็กปีหนึ่ง
รัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์สอนแล้วน้องคนนี้นะผมเป็น เอฟ ซี คณะเขามีช่อง
อืมใช่
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์
พูดเก่งเก่งอืม
แล้วก็เป็นเด็กที่เอาว่าข้อมูลข้อมูลเขาเพียบเลยนะ
ครับ
ไปดูกันนะครับประเด็นเรื่องไปศาลโลกเนี่ยช่อก็พยายามจะลากให้ไปศาลโลกวันที่เถียงกับมาริกานะนะ
อ่า
เออต้องไปศาลโลกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาริกาบอกไม่ไปนะ มาดูเด็กคนหนึ่งนะครับ
ช่อก็บอกว่าไม่ไปไม่ได้
ไม่ไปไม่ได้ต้องไป
มันก็ไม่ไปก็ได้
เออตกลงสรุปแล้วไม่ไปก็ได้นะ
เออ อืม
ไปฟังน้องคนนี้น้องคนนี้ชื่อน้องนนท์นะเจ้าของช่องนนนี่ History นะครับช่องที่มีคนติดตามหลักแสนแหละนะเขาจับประเด็นที่ช่อคุยกับคุณดร.มาริกาเนี่ยแล้วก็เข้ามาเอาเอาบางมุมมาค้านความคิดของคุณช่อ
ครับ ครับ
ไปชมกันครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นอธิปไตยของเรา แผนที่ของเราเป็นสีขาวในสหประชาชาติ
ใช่ค่ะ
จริง ๆ เราไม่ต้องไปแต่เรา
จริง ๆเราต้องไปค่ะ
เราไม่ต้องไป แล้วก็โดนลากไป
อันนี้ข้อเท็จจริงคุณมาริกา เวลาเราพูดเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยขอให้เราพูดข้อเท็จจริง
คลิปนี้ผมขออนุญาตแย้งคุณ
เราต้องไป เราไม่ไป
คุณช่อพรรณิการ์นิดนึงนะครับผมขออนุญาตนะครับเนื่องด้วย ผมเนี่ยมีแนวคิดที่มีมุมมองเห็นด้วยกับบางส่วนกับที่คุณช่อพรรณิการ์พูดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นพ้องต้องกันแต่มีบางส่วนเนี่ยผมอยากให้ปรับนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตามหลักรัฐศาสตร์ ไอ อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเราต้องไปอำนาจศาลโลกหรือต้องไปยอมรับอำนาจศาลโลกหรือว่าต้องไปศาลโลกเลยนะครับไม่งั้นเราจะเสียเปรียบในเวทีโลกอันนี้เป็นตรรกะคิดที่มันยังยังไม่กว้างพอมากพอที่จะสามารถตีครบได้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถรักษาอธิปไตยได้หรือเปล่านะครับ คือต้องบอกก่อน อย่างในเรื่องของ ไอ ซี เจ เนี่ยตามหลักรัฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ รัฐชาติสมัยใหม่ในการที่จะเป็นประเทศได้หนึ่งต้องมีการยอมรับจากนานาชาติถูกต้องแต่กว่าจะมาเป็นประเทศไทยทุกวันนี้เราก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติอยู่แล้วครับเราอยู่ในสหประชาชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเพราะเราไม่ได้อยู่ในช่วงระหว่างการจัดตั้งประเทศนะครับผมกว่าจะมาเป็นรัฐจนถึงประเทศประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในสหประชาชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาคิดย้อนไปถึงเรื่องของที่ว่า รัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยการที่จะเป็นรัฐได้เนี่ยเป็นมีอธิปไตยได้เนี่ยคือต้องได้รับการยอมรับจากนานาชาติ คือเราได้รับการยอมรับจากนานาชาติอยู่แล้วครับ แต่มันอยู่ที่ว่าตรงเนี้ยไอ้ข้อต่อสู้ในศาลโลกเนี่ยเราต้องไปพูดคุยเจรจากันต่อ ซึ่งศาลโลกเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวชี้ชี้เป็นชี้ตายคำเดียวที่ว่าจะทุกอย่างจะถูกหมด เพราะศาลโลกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็น just decision หรือว่าการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมหรือเอ็นเอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้ เนื่องจากไอ้ศาลเนี่ยมันมีทางหลายฝ่ายเนี่ยให้ความเห็นมาค่อนข้างที่จะคล้ายกันว่า โอกาสที่จะเป็น confirmation bias หรือโอกาสที่จะเป็นอคติเนี่ยทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยในแผนที่ระหว่างประเทศเนี่ยก็มีแนวโน้มที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นกันผมไม่อยากให้ คุณช่อพรรณิการ์เนี่ยมองมุมมองตรงเฉพาะที่ว่าเราต้องไปศาลโลกเพราะว่าเราจะได้มีสายตาในเวทีโลกอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าแนวคิดหลักเสรีนิยมเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่เน้นแบบว่าการเข้าหากับหลาย ๆ ประเทศนะครับเน้นการเจรจาเน้นการผลประโยชน์ร่วมแบบสันติสุขเข้าใจมุมมองตรงนี้ครับแต่ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยโลกมันไม่ได้สวยอย่างที่คุณช่อพูดจริงครับถูกต้องแต่มันมีบางรายละเอียดที่หายไปอย่างเช่นสมมติศาลโลกตัดสินให้ทะเลจีนไอตรงบริเวณข้อพิพาทเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยฟิลิปปินส์ชนะคดีในทะเลจีนใต้ครับแต่จีนเนี่ยบอกไม่ยอมรับครับเพราะว่ามันเป็นอธิปไตยของจีนทุกวันนี้จีนก็ยังเอาเรือไปเล่นไปทำการกดดันเรือยามฝั่งของฟิลิปปินส์อยู่เลยนะฮะเพราะจีนไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกอ่ะหนึ่งกรณีละกรณีที่สองรัสเซียยูเครนรัสเซียไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกถูกต้องครับมันไม่จบแต่รัสเซียก็มีโอกาสความชอบธรรมในการบุกยูเครนต่อได้เพราะรัสเซียไม่รับฟังอำนาจศาลโลกข้อเท่ากับว่ามันเป็นเรื่องของระหว่างสองประเทศคือรัสเซียกับยูเครนครับแม้ชาติอื่นจะพยายามแทรกแซงส่งอาวุธมาให้เนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่ได้แปลว่ารัสเซียเนี่ยจะหมดความชอบธรรมในเวทีโลกเพราะสุดท้ายรัสเซียก็ยังคงมีพลังอำนาจมีน้ำมันในการที่จะไปขายประเทศนู้นประเทศนี้เพื่อทำการซื้อขายได้เพราะรัสเซียเนี่ยถือครองทรัพยากรน้ำมันถูกไหมก็เท่ากับว่ามีเอาทรัพยากรตัวนี้ไปต่อรองเจรจากับประเทศอื่นประเทศอื่นเนี่ยก็ต้องรับฟังคำขอของรัสเซียอยู่ดีเพราะอะไรรัสเซียเป็นสมาชิกใหญ่ครับเราชนะสงครามโลกครั้งที่สองด้วยเพราะในการไปช่วยบุกเยอรมนีให้แพ้ไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากจะบอกก่อน สหรัฐกับนิการากัวกรณีที่สามเลยนะก็ไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกครับแล้วไม่ยอมรับเนี่ยสามารถสหรัฐเสียเปรียบในเวทีโลกไหมไม่เพราะเป็นมหาอำนาจประเทศไทยเนี่ยก็สามารถอยู่จุดนั้นได้แม้ประเทศไทยไม่ใช่มหาอำนาจแต่ประเทศไทยเนี่ยตามหลัก Article สามสิบหกเนี่ยนะครับถ้า รัฐศาสตร์หรือประเทศไหนเนี่ยไม่ยอมรับนะครับอำนาจเขตศาลตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ไปศาลโลกได้นะครับเราไม่ได้เสียอะไรนะครับถ้าเรามีเหตุผลมากพอหรือเอกสารชี้แจงไปยังต่างประเทศว่าพื้นที่ตรงนี้ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นของเรานะครับมันไม่ใช่ของคนอื่นไม่ใช่ของกัมพูชาแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยสากล International Recognition เนี่ยเขายึดไว้เลยครับหนึ่งต่อห้าหมื่นคือแผนที่สากลอเมริกายังยอมรับเลยนะครับไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนที่กัมพูชามาอ้างเพราะฉะนั้นพื้นที่เขตสันปันน้ำเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงตัดเอาไว้เลยว่าไม่มีข้อพิพาทกับใครครับ ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลเพราะเราไม่มีปัญหาอะไรกับศาลอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกัมพูชาแต่ที่เราเสียเขาพระวิหารไปเนี่ยในปีสองพันห้าร้อยเนี่ยหนึ่งเก้าหกสองเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกก่อนว่ามันเป็นเพราะเราเงียบมาฮะมาตลอด สี่สิบห้าสิบ ปีไม่ได้มีการทำเอกสารคัดค้านศาลโลกอย่างเป็นทางการศาลก็เลยตัดสินเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่กัมพูชาอ้างเนี่ย ให้ชนะคดีไปสุดท้ายเป็นไงฮะเราเสียเขาพระวิหารเพราะอะไรไม่มีใครมาแย้งครับ ประเทศไทยเงียบมาตลอดก็เลยทำให้เป็นเหมือนการยอมรับโดยปริยายโดยพฤตินัยนะครับแต่นิตินัยเนี่ยเราไม่ได้ยอมรับครับเนี่ยคือปัญหาแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คุณช่อพูดว่าถ้าเราไม่ไปศาลโลกเนี่ยเราจะเราจะแบบว่านานาชาติเนี่ยจะไม่ยอมรับอันนี้ไม่จริงเสมอไปนะครับผมยกตัวอย่างเคสนิการากัวสหรัฐรัสเซียจอร์เจียรัสเซียยูเครนมาแล้วสุดท้ายก็ยังมีบทบาทในเวทีโลกอยู่ถ้าประเทศเหล่านั้นมีเอกสารชี้แจงหรือเหตุผลยืนยันในการยืนตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เสียอธิปไตยไปได้นะครับแล้วแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นยิ่งเป็นตัวชี้วัดในการชอบธรรมเลยว่าเราเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในเวทีโลกไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลครับเพราะต้องไปขึ้นศาลโดยที่หลักฐานยังไม่พร้อมเนี่ยนะฮะหรือว่า
โอ้โหน้องใส่เป็นไฟเลยแล้ว
อืม ชอบฟังทันไหมนั่นนะ
ข้อมูลทั้งนั้นเลยนะอาจารย์ปู
<laughs> ล้วนๆครับและสุภาพ
ข้อมูลล้วนๆเออแล้วน้องเขาก็ไม่กล้าวร้าวนะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่า
อืม
สนใจมากเลยนะครับเนี่ยใครใครอยากจะไปดูผลงานของเขาเนี่ยนะครับผมบอกชื่อช่องให้ก็ได้นะในช่อง
ครับ อืม
ต่อต่อเนี่ย
เนี่ยท่านผู้ชมก็ชมว่าน้องเก่งมาก
อ่านนนี่นนนี่ฮิสตรีนะครับอ่าก็เขาน้องเขาเก่งประวัติศาสตร์
มาเป็นนายกเลยลูก <laughs> ท่านผู้ชมบอก
เออนะเออปอโทนั่งฟังเงียบเลยถ้าไปออกทีวีกันเนี่ยผมว่าหงายเลยแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า
อ่า
ทำไมรายการทีวีถึงเชิญ คุณพรรณิกาชอบไปบ่อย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 
ผมเข้าใจเพราะหนึ่งนางเสนอตัวนะและนางก็ให้ความร่วมมือ
เออ เออ เออ
สองเนี่ยทีวีทั่วไปก็คิดว่าถ้าเอาช่อไปออกนะแล้วเอาอีกคนหนึ่งไปเถียงเนี่ย
อ่าเรตติ้ง
ก็จะได้เรตติ้งนะก็คือทำเวทีชกมวยอะนะให้คนได้ดูนะครับ
อืมนะ แต่ว่าสิ่งที่แกพูดเนี่ยนะไม่มันไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้แสดงถึงความเป็น ความรู้ในเรื่องที่ที่กำลังคุยกันอ่ะ
คือคนพวกนี้เอาเป็นตัวแทนความคิดไม่ได้เพราะเขามีกะลาของเขา
อืมอืม อืม
เขามีอคติของเขาที่ครอบเขาอยู่ เพราะฉะนั้นจะให้เขาเป็นตัวแทนซีกหนึ่งซีกใดในการมองโลกเนี่ยไม่ได้เลย
อืม
นอกจากโลกแคบๆของเขาอ่ะเขาควรจะคุยกันเองในหมู่พวกเขาแล้วจะคลึกครื้นมาก
อืม
เขาไม่สามารถที่จะให้ความเป็นธรรมกับประเทศได้ในการมองเรื่องต่างๆเพราะใจเขาไม่เป็นธรรม เขาไม่สามารถวิเคราะห์กองทัพแล้วก็สถานการณ์ได้อย่างเป็นธรรมเพราะใจเขาไม่เคยเป็นธรรมเพราะฉะนั้นไปนั่งเถียงกับอีพวกนี้เสียเวลาเปล่านั้นสื่อจึงควรเลือกคนที่เอาไปพูดแล้วเนี่ยประชาชนจะเห็นโลกกว้าง
อืม อืม
เห็นโลกอย่างกว้างอย่างมีพื้นฐานของความจริงของความรู้ที่ไม่มีอคติ อย่ามัวแต่เอามันในเวลาเนี้ยในโลกออนไลน์มันด่ากันอยู่แล้วล่ะแต่สื่อกระแสหลักเนี่ยไม่ควรจะตั้งเวทีด่าเพื่อที่จะเอาเรตติ้งอย่างเดียวแต่ควรจะเป็นเวทีที่ทำให้ประชาชนคนไทยเข้าใจและเห็นโลกกว้างขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่นี้สื่อมันคือธุรกิจอย่างหนึ่งไปแล้วไงโดยเฉพาะสื่อทีวีซึ่งจ่ายค่าประมูลไปเยอะอะพี่
อืม อืม
มันก็จะต้องสร้างเรตติ้งมันวิธีสร้างเรตติ้งง่ายที่สุดก็คือเอาไก่มาตีกันเอาวัวมาชนกันเอาหมามากัดกันเอาคนมาทะเลาะกันก็แค่นั้นเอง
อืม แค่นั้นอืมนะส่วนว่าคนดูได้อะไรไม่รู้ฉันได้เรตติ้ง
อืม ครับ
จบ นะ
คนดูก็ไปแยกเอาเองอะไรสวะอะไรสิ่งที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมโยนภาระให้คนดูอีกนะฮะ
อ่า